สวัสดีค่ะ วันนี้วารุตามายืนอยู่ตรงไหนกันเนี่ย วารุตามาอยู่ที่ฮาร์ทรีคาเฟ่ ดูกันให้ชัดๆนี้ค่ะ ผู้คนมากันเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ และที่นี่ก็เหมือนกับการเอาศิลปะของยุโรปมาวางไว้ที่เขาใหญ่ ก็สวยที่เลย <laughs> ที่เดียวเลยค่ะ มีผู้คนมาเยอะแยะมากมาย ถ่ายรูปกันใหญ่ นี่ค่ะ สามียืนทำอะไรกันเนี่ย ไปกันค่ะ เดินเข้าไปแล้วก็ไปดูด้วยกันนะคะวรุตาก็มาที่นี่เป็นครั้งแรก Heart Tree Cafe
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง หนึ่งสองตั้งขึ้นตัวก่อนนะ
Action
เดวิดไอ้น้องกำลังโทรศัพท์หาโอริจิมาอยู่ หันหน้ามาทางนี้
เขาใหญ่ Heart Tree ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีที่พักให้เราด้วย แล้วก็มีสถานที่ที่ไว้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็บรรยากาศเปรียบเสมือนเหมือนเราได้อยู่เมืองนอกเลยค่ะ สีสันสดใสมีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ คนละ50 บาท แล้วสำหรับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่พัก ให้สำหรับคนที่มาพักที่นี่ มาดื่มด่ำบรรยากาศ มุมโน้นก็เป็นภูเขาสุดยอดมากเลยค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลอยู่ที่เมืองไทยเราก็ได้ไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมได้ไปเที่ยวบรรยากาศเมืองนอกกันแล้วค่ะ มุมนี้ก็สามารถเดินขึ้นไปและถ่ายรูปรับลมวิวแบบวิววิวกันได้เลยค่ะ พร้อมกับท่า action สวยๆ ใครอยากจะ act แบบไหนก็เชิญกันเลยค่ะ
ลงไปลงไปนะ ตูดเปียกหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมอารมณ์มาศิลปินหนึ่งสอง
เร็วเร็วละออน
หนึ่งสองสามเอาเก็บไปเรื่อยหนึ่งสองสามแอคไปเรื่อยเลย หนึ่งสอง หนึ่งสองมีคนน่ะนั่งสิคะคุณ
บรรยากาศก็ท้องฟ้าก็มีฝนมีลม แต่ไม่มีแดดก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แสนดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากมาก็มานะคะ ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ลูกค้านะคะ นำหมาหรือสุนัขหรืออะไรเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเค เหมือนเราได้ไปอยู่เมืองนอกเลยค่ะ
นี่ เดินได้ไหม
ไปค่ะ วันนี้กลับบ้านกัน
ระวังรถนะครับใจเย็น
ระวังรถนิดนึงนะคะ แถวนี้ เพราะว่ารถวิ่งเร็วจะต้องรอเจ้าหน้าที่กันนิดนึงนะคะ
ข้ามได้เลยนะครับเชิญเลยครับผม
เสร็จแล้วเราก็มาร้านนี้ค่ะพอดีนัวครัวบ้านสวนเลยค่ะ มีไก่ปิ้งไก่ย่างอยู่หน้าร้านค่ะ บรรยากาศของสมาชิกเราวันนี้ค่ะ อาหารเริ่มมาแล้วนะคะ ก็จะมีลาบหมูแล้วก็ ไก่ย่างค่ะ ส้มตำไทยไข่เค็มค่ะ
รสชาติดี
มาทานข้าวกันด้วยกันค่ะ สามีดื่มเบียร์ช้างค่ะวันนี้
สินหมด
หมด
ว่าอีตังมึงกัดอะไร
สภาพหมด หมด หมดค่ะหมดสามีแกงพะแนงหมูก็หมด หมด หมดหมดค่ะหมดนี้ กระท้อนน่ากินจังเลยค่ะ
ทีนี้คนแปลกหน้าก็ไม่กอดกันบอกมันคนทำเดี๋ยวดู เด็กข้ามมาเลยข้ามมาเลย
จะเดินทางขึ้นนั่งรถไฟฟ้านะคะไปที่ จุฬาลงกรณ์เพื่อที่จะไปรับ เขาเรียกว่าไปถ่ายรูปรางานรับปริญญาบัตรของหลานสาวค่ะ เป็นครั้งแรกของวารุตาที่ได้มานั่งรถไฟฟ้าตื่นเต้นค่ะ
Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
รถไฟไปยังสายสีเขียวนะคะ เข้าเมืองครั้งแรกสยามพารากอนค่ะ วรุตามาลงอยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าสยามนะคะ ขึ้นเลยไปเลยโซเบ้หนังต๊กต๊ก เราจะนั่งตุ๊กตุ๊ก bye bye เจอกัน ดูได้ดีลูก น้องน้ำระวังมือไปทางนั้นลูก มือจับนั่น
Alles gut, alles gut.
เอ๊ bye bye
ขณะนี้นะคะกำลังนั่งรถที่จะไปจุฬาค่ะร้านพอดีร้านสาวรับปริญญาโทค่ะ เสียงไม่เพราะเลยไม่ค่อยอยากเลย
โอ้ยแจกตัดหน้าแล้วโอ้ เอ๊ร้อยนะเธอตัดหน้าจ้าแล้วอัน
คนก็เลยแม่จังหวัดเที่ยงกัน
โอ้แม่เอ้ย
เอ๊ะก็ดู
ปาดหน้าเลยลูกปี
เนี่ยบอกตัวพี่นี่ในเมืองนะ
โอ้ยควันควันควันดำ
ในเมือง
Das ist hier die Innenstadt, ne?
อินเซนตุมก็บางกอกนะ
Das Zentrum hier.
ในตัวเมืองบางกอก
ปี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 
Das ist ein Shopping Center hier.
ถึงแล้วค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีช่อดอกไม้ให้กับนักศึกษาที่จบ การศึกษาแล้วมารับปริญญา โอ้โห ดูช่อนี้หลายร้อยทีเดียวเลยค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย ใครอยากได้แบบไหนเชิญเลยนะคะ ช่อละ100 200 100 200พร้อมมีพวงมาลัย50 บาทมีดอกไม้โอ้โหวรุตาสนใจมุมนี้เนี่ยหูย เงินเต็ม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 
ใส่ก่อนนะใส่ก่อนนะเนี่ยคนไหนสั่ง
แม่ผู้มีอะไรยาวๆ
แย่ลูกมาเนี่ยลูกมันไม่ปิวเนี่ย
อ่าโอเค
เนี่ยแย่ลูก ดู โอ้ นี่รักเป็นที่นะ
นั่นจ้องคน
ไอ้มึงไม่มีสิทธิ์ลงไปข้างล่าง ตายจริงไปหมดเลยที่ไหนของแม่ปุ้ย หนูเอาหัวขึ้นที่ลูกจ๋า
ตอนนี้กำลังเอาเงินใส่ในอะไรนะ
นี่ป่ะนี้นี่เจอมาทำไม
ในซองของ พวงมาลัยค่ะ ยัดกันเข้าไปเลยค่ะ
Soll ich Kaffee holen? Soll ich was?
ไม่ตัวเองบอกว่า วันนี้เป็นวันรับปริญญาของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ บรรยากาศ เป็นที่น่าเขาเรียกว่าน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ กับความสำเร็จ
มันจะถูกใจ ก็คนใต้หลวงต่างเวทเนี่ย
อ้าวนี่คือนักศึกษา
ไปนะคณะกันค่ะ
ที่ สำเร็จในวันนี้ไปกันค่ะ
บัณฑิต
มหาบัณฑิต บรรยากาศกรุงเทพยามราตรีค่ะ
ถูกก็เลยว่าลองไปให้มัดจะไปเป็นที่
Musst du mal mit mir essen gleich?
ได้ไม่อ่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะเมื่อกี้ก็กินน้ำพริก
เหรอ?